โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ PPJ x2 นะครับวันนี้เราก็ไม่ได้มาแปลกนะครับหรือว่าอะไรเราก็ไม่ได้พูดเกินไปแต่วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Minecraft นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาสู้กับ มังกรนะครับผมซึ่งเป็นจุดจบของเกม Minecraft นะครับผมซึ่งไม่ใช่จุดจบของเกมนะครับที่แบบเขาจะปิดตัวเกมนะครับผมแต่หมายถึงตอนจบนะครับผมของเกม Minecraft นะครับผมก็จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ก็โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ PPJ x2 นะครับผมวันนี้แล้วก็จะมาเล่นอย่างที่ต้นคลิปบอกนะครับผมก็จะมาเล่น Minecraft นะครับผมอย่างที่ต้นคลิปบอกเลยนะ ก็คือวันนี้เราก็จะมาปราบEnder Dragon นะครับผมก็เป็นตอนจบในเกม Minecraft นะครับผมแล้วก็ ผมก็ไม่ได้เล่นมานานเหมือนกันนะ ค่อนข้างที่จะนานเลยนะคนดูก็ ไม่ได้นานหรอกเพราะว่าผมก็แบบ ช่วงที่ผมไม่ได้เล่นลงคลิปเกี่ยวกับ Free Fire ก็คือไปเล่น Minecraft นั่นแหละนะคนดูก็โอเคนะครับผมเราก็จะมาเตรียมของไปฆ่า Ender Dragon นะครับผม นะเพื่อที่จะไปสู้นะเราก็จะแบบ หาชั้นหนังสือนะครับผมแล้วก็ enchant ของก่อนนะผมก็ enchant ไม่เป็นนะครับผมแต่จะทำเป็นแบบ เป็นชั้นหนังสือนะครับผมนะก็อาจจะทำไมก็ไม่รู้ นะแต่รู้สึกว่าแบบ พอทำชั้นหนังสือแบบนี้แล้วผมรู้สึกว่าแบบมันได้ของโหดกว่านะครับผมโอเคต่อมาชึบๆโอเคต่อไปผมก็จะเอาเป็นชุดก่อนนะครับผมแล้วก็ดาบนะ ครับผม ก็จะ enchant นะครับ นี่ แบบนี้เลย enchant กางเกงแล้วก็ชุดเกราะแล้วก็ หมวกนะครับผม นะ ชึบ ชึบแล้วก็ชึบอุ้ย ชึบโอเคนะครับผม กดไม่ค่อยติดนะครับ <laughs> โอเค ได้ buff อะไรมาบ้างไม่รู้เดี๋ยวขอใส่ชุดเกราะแป๊บนึงนะนี่เป็นไงคนดู ใส่ชุดเกราะแล้วเท่บอกเลยนะครับผมต่อไปผมก็จะ ทำธนูนะครับผม ไหน enchant เสร็จแล้วเป็นไง กว้าง เป้งโอ้โห2 เม็ดตาย2 เม็ดเม็ดละตัวโอ้โห ยิ่งกว่ายิงหัวใน Free Fire อีกนะครับเนี่ย <laughs> ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ Minecraft เลยไม่ได้เล่นนานแต่ก็มีแอปเล่นบ้างอยู่นะครับ โอเคต่อไปก็จะเป็นแอปเปิลทองนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้ ต่อไปผมก็ขอตัดไปตอนที่เข้ามาในประตู Nether เลยนะครับผมนะเพื่อที่จะไปสู้กับ Ender Dragon นะครับผมโอเค ผมก็มาแล้วนะครับผม นะเดี๋ยวผมขอโยนดวงตา Enderman ไปนะครับผม จะได้ warp ไปแบบเท่ๆนะ ทำไมไม่ถึงสักทีวะเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะเอ้า ชิบหาย แล้วกูโยนมาอีกฝั่งนึง <laughs> มันไม่ โอ้ยท้อแป๊บ โอ้โห งั้นกูบินมาตรงนี้เลยละกันนะคนดู โอเคดวงตา Enderman ไม่จำเป็นแล้วนะครับผม โอเค กินแอปเปิลทองดักไว้ก่อนเลย ต่อไปก็จะปรับเป็น เอาชีวิตรอดนะผม survival นะ หรือเปล่า อ่านถูกหรือเปล่า แห่งตัวภาษาอังกฤษอยู่หามเลย นะครับผม โอเค โอ้โห เปิดมามันยิงพ่นพิษใส่เราอะไม่ได้ยิงดีบ้า กูเล่น Free Fire บ่อยเกิน เดี๋ยวขอยิงอันนี้ก่อนนะ ไอตัวให้เลือดมาแล้วนะ เรียบร้อย มาดิ โอ้มันพ่นพิษใส่หลบก่อนนะ ต่อไปก็ ต่อขึ้นไปเลย <laughs> กูขุดต่อขึ้นไปเลย กูยิงธนูไม่ค่อยโดนนะ <laughs> ยิงไม่ค่อยคมนะครับผม ไม่ได้มีตัวช่วยเล็งเหมือน Free Fire นะ <laughs> กูจะพูดถึงเกม Free Fire ทำไมวะเนี่ย รีบขุดเลยนะครับ มันอยู่ตรงนั้นเนี่ย ขอยิงทีนะเหอะขอยิงทีตั้งโล่เรียบร้อย ไม่ตายบ้า เลือดตั้งเยอะ จะตายได้ไงตีแค่ครั้งเดียวนะ ก็โกงเกินนะฮะถ้าจะเก่งขนาดนั้นนะ โอเค รีบขุดเลยนะครับผม เนี่ยมันบินมาตรงฐานอีกแล้ว ยิงธนูใส่หน่อยเหอะมันไส้นะครับผม มันไส้นะครับผมเฮ้ยมันบินมา ตั้งโล่ก่อนนะฮะ เรียบร้อย มาดิ เกือบนะ กูเกือบตั้งโล่ไม่ทันนะคนดู โอเค รีบต่อไปเลยนะครับ ต้องเร็วๆเลยนะครับ โอเค มา ตี แปะ เรียบร้อย เนี่ย เสียงตีดังแปะไอ้บ้าเอ้ย ยิงไป ยิงไปที่ให้เลือดมันนะ ถ้ายิงหมดมันก็ตีได้แบบไม่ต้องรีเลือดนะครับผม มันจะได้ไม่ต้องมีตัวฮิวมานะ ยังไง ยิงไปก่อน ยิงมา อุ้ยมันบินมา ตั้งโล่ มาดิ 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 โดนไป2ดอกนะ ครั้งนี้โดนไป2ดอกนะ โอ้โห แล้วมันมีที่ฮิวมันนะครับผม โอ้ยิงไป ไม่โดน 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 โอเค ไม่โดน มันหายแต่มันไม่โดน วิ่งมาอีกแล้วตั้งโล่นะครับผม ตีไป โอ้ รอบนี้โดนดอกเดียวนะครับผม แล้วกูจะลงยังไงอ่ะ อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม ขอโกง ไม่ใช่ขอโกงนี่ขอเวลานอกนะครับ ไอ้เหี้ยลืมคิดตอนลง เดี๋ยวขอถังน้ำมาก่อนนะครับผม นะ หลายคนน่าสงสัยนะครับผมทำไมต้องเอาถังน้ำนะ จะได้ลงแบบเท่ๆนะครับผม โอเค ขอปรับเป็นเหมือนเดิมก่อนนะครับ ผมปรับแบบ game mode สูง game mode ทรงกับโหมดศูนย์ไม่เป็นอ่ะ <laughs> ขี้เกียจพิมพ์นะ ก็มาตั้งค่าเอาเลยนะครับผม โอเค มันพ่นพิษใส่จังหวะนี้ลงมาพอดีเลย เมื่อกี้มันพ่นพิษใส่นะครับผมดีนะกินแอปเปิลทองนี้ครับผมเลยไม่เป็นไรนะจังหวะนี้วิ่งก็ไปตีมึงเลยยังไงล่ะไอ้บ้า มาดิ มาดิ ไอ้มังกร ไอ้มังกือ ไอ้มังกร มาดิ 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 ฟันรัวๆเลยนะครับผม โอ้โห เกือบถึงครึ่งหนึ่งละเดี๋ยวขอยิงอันนี้ก่อน ไม่โดนสักทีโอ้โหมันเอาตัวมาบังเลยอะ ไหนต้องโดนแล้วแหละต้องโดนแล้วแหละโอเคโดนแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นอันนี้มันติดในกรงนะครับผมขอฟันมันก่อนเถอะถ้างั้นผม ขอฟันสักหน่อยเถอะ โอ้โห ฟันหน่อยกูหวั่นไส้หวั่นไส้ฟันฟันฟันคอไปฟันคอฟันไปฟันไป ฟันไปฟันไปนะครับผม ฟันยิงยิงไอ้บ้าฟันอะไรยิงดิยิง ยิงดิโอ้โหพากผิด มาดิมาดิ มาดิโอ้ยังไงยังไงมันอยู่ไหนขอยิงอันนี้ก่อนอุ้ยมันพ่นพิษใส่อีกแล้ว โอ้ต้องออกมานะครับผม ยังไง มาดิ ไม่เห็นคมเหมือน Free Fire เลยบ้าเอ้ย มาดิ มาดิไม่โดนเอ้ยโดนหรือว่ายังไม่โดนวะ มา ฟันก่อนนะครับผมฟันก่อนฟันก่อนกระโดดฟันกระโดดฟันกระโดดฟัน damage คูณ2กระโดดฟันกระโดดฟัน ยังไงยังไงโอ้โหเลือดมันเกือบเหลือครึ่งนึงแล้วนะกูยิงใส่เลยกูยิงใส่เลยระยะประชิดกูยังใช้ธนูมาดิ โอ้โหมันบินหนีไปแล้วคนดู โอเคผมขอไปทำลายไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับไอ้ที่ฮิวเลือดมันก่อนนะ โอ้โหมันเป็นกรงอ่ะมันยิงไม่ได้นะครับผมหรือว่ายิงได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้เล่นนานละ คือจริงๆก็เล่น Minecraft นานแล้วแหละแต่ว่า ไอ้ไม่ค่อยเล่นอันเนี้ยไม่ค่อยมาสู้กับมังกรนะครับผม ขอยิงนะเหอะมันไส้นะครับแล้วยิงไม่โดนสักดอกเลยด้วยไอ้บ้า เล็งหัวเล็งหัวมาโอ้ยเหี้ยมาดิยังไงอ่ะ โอ้โหจริงๆผมว่าผมสู้เลยมันนั่งก็น่าจะไหวนะแต่ว่าผมแบบต่อเลยดีกว่ามันจะได้ไม่ต้องแบบมีที่หิวเลือดนะครับผม โอเคถึงอย่างวะยังไม่ถึงนะครับผมรีบต่อเลย โอเครีบต่อเลยนะครับ มันมีที่หิวเลือดอ่ะ แล้วแบบมันอยู่ในกรงด้วยนะเนี่ยไอ้กรงแบบกรงขังเนี่ยขอยิงอันนี้หน่อย เป้งเม็ดเดียวไม่โดน ยังไงไม่โดนอีกอ่ะโอ้ย เฮ้ย ต้องไปพิจารณาแล้วต้องเอาฝีมือตัวเองไปพิจารณาใหม่แล้วนะครับ ไม่โดน โดน โดนยิงเบากว่าเดิมโอเคโดน จังหวะนี้เหลือไหนอีกเหลือนั้นนะเหลือตรงนั้นนึกว่าโดนแล้วไอ้บ้า ยังไง ยังไงล่ะ เป้งเม็ดนี้ไม่รอดไอ้บ้าไม่โดน จังหวะนี้ยังไง วิลมังกรมันบินมาโอ้โหเดี๋ยวนะ โล่กูหายตอนไหนวะเอาโล่ผมหายคนดูหายตั้งแต่ตอนไหนอะอุ้ยเชี่ย เฮ้ยโล่หาย โว้ยไม่ไหวแล้ว เอาไงดีเลือดมันรีจนจะครึ่งนึงแล้วอะมาดิมึงบินมาดิ มากูยิงมึงเลยแล้วกัน กูไม่ทำลายแล้ว ยังไง Ender Dragon ตอนจบของเกม Minecraft นี่วิ่งไปเข้าระยะประชิดชาร์จตัวมันนะครับผมเข้าชาร์จแล้วฟันคอฟันคอฟันคอ ฟันคอฟันคอ อัตรายิงคอต้องเพิ่มแล้วอัตรายิงคอไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะครับผมมาโดนธนูไปอีกเม็ดนึง ยิงสะบัดยิงสะบัดมาดิ ยังไงล่ะเม็ดนี้เม็ดนี้ยังไงเม็ดนี้โอ้โหเรียบร้อยโอเคดอกธนูกูเป็นเม็ดไปแล้วนะครับผม เป็นลูกปืนไปแล้วดอกธนูผมลูกธนูสิไอ้บ้า โอเคนะครับผมเดี๋ยวขอยิงอันนี้ก่อน มันไส้นะ ยิงไกลๆไม่โดนโอเคโดน โอเคนะครับผม Ender Dragon เราก็สามารถพิชิตได้แล้วครับคือแบบก็เก่งเกินอ่ะคือแบบ Free Fire เรายิงหัวแต่อันนี้เราฟันคอตัวที <laughs> นะคุณดู แล้วคือแบบเลเวลคือแบบโอ้โห49โอ้โคตรพุ่งแล้วนี่ก็จะเป็นแบบตอนจบของเกม Minecraft นะครับผมก็กด sleep นะกด sleep ไป โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมก็เป็นครั้งแรกนะครับผมที่นานๆทีผมจะมาเล่นเกม Minecraft ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ